อานิสงส์ในการถวายกระถินหรือว่าบรรดาญาโยมพุทธศาสถวายสังฆทานสังฆทานวันนี้ก็เป็นสังฆทานของกระถินการถวายสังฆทานทุกอย่างมีผลพวกตับกระถินเพราะเป็นวันของกระถินอานิสงส์ที่พึงได้รับตามที่พระพุทธเจ้าตรัสตรัสว่าถอยหลังจากกัดนี้ไปก็ที่เอกกัด พระพ ok ุทธเจ้าของเราเองเกิดเป็นคนจนมากที่เรียกว่ามหาทุกขะแล้เป็นคนรับใช้ของพระหาบดดีเดี๋ยวก่อเดียวกวีด้านหน่อยนะมีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าสมขัติสมตระเกิดบาเวลานั้นท่านเพศอาลิสงกรถินท่านบอกว่าคนที่ถวายพรกระถึงทานครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วถ้าบุญอื่นไม่ช่วยนะไม่มีบุญอื่นช่วยเอาเฉพาะอนิสงกถินทุกคนผู้ชายจะเกิดเป็นเทวดาผู้หญิงจะเป็นนางฟ้าเกิดที่เป็นเดานางฟ้าห้าร้อยชาติความจริงต้องเกิดห้าร้อยชาติก็ไม่ได้กลับมายมเพราะเวลานี้คนตัง้งงใจเพื่อนิพาน ก็ปฏิพันธ์ก่อนแน่ต่อมาเมื่อบุญยศลงมาเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าห้าร้อยชาติแล้วลงมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิปกครองโลกอีกห้าร้อยชาติแล้วต่อมาเมื่อเป็นเจ้าจักรพรรดิครบห้าร้อยชาติแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศห้าร้อยชาติ เมื่อเป็นกษัตริย์ห้าร้อยชาติแล้วก็เกิดเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติเป็นกหับดีห้าร้อยชาติพระสษเป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยชาติไปอนุเศรษฐีห้าร้อยชาติมหาเศรษฐีต้องมีทรัพย์ตั้งแปดสิบโกรขึ้นไปจึงเรียกมหาเศรษฐีอนุเศรษฐีก็มีทรัพย์ตั้งสี่สิบโกรขึ้นไปเรียกว่าอนุเศรษฐีถ้าเป็นกหับดีห้าร้อยชาติมีเงินต่ำกว่าสี่สิบโกรธ อาตอมามีความเข้าใจว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนที่นั่งที่นี่รับอานิสงส์ถึงไม่ทันหมดทุกคนไปที่พานหมดก่อนไปที่พานก่อนแน่นะดีไม่ดีก็าชาตินี้แต่ไปเยอะชาตินี้อย่างน้อยก็ที่นั่งอยู่ที่นี่ก็เ,เห็นจะเป็น99%อีกเปอร์เซ็นต์นนนนนไว้ก่อนไปดูโลกอีก <c oughs> เปอร์เซ็นต์ใครรู้ไหมดรปัญญาพูดมาก ให้มันพูดต่อไปอีกขอญาติโยมตั้งใจว่าตั้งใจจะหลังจากถวายไปแล้วนะหลังจากถวายของแล้วนี่เขาอธิษฐานให้อธิษฐานยึดโดยตรงว่าข้าเข้าเจ้าโดยอธิสงการการถวายก็ถึงนี้ขอให้เป็นปัจจข้าพเจ้าเข้าถึงมรริภานในชาตินี้ ถ้าบังเอิญบารมียังไม่ถึงต้องเวียนไหวใจเกิดในวัดต่งศาลก็ขอคำคำว่าไม่มีอยูอยากปรากฏข้าพเจ้านั่นหมายความว่าเกิดขึ้นมาแล้วต้องการอะไรมันมีทุกอย่างอย่าง้านุนรุตถ้าอนุรุตทปรนกาศตามนี้ว่าถวายทานทุกครั้งทานทันว่าขอคําว่าไม่มีอยู่อยากปรากฏข้าพเจ้ามาช้านหลังที่สุดมันก็มีทุกอย่าง ถ้าท่านชอบเล่นถกกับเพื่อนแย่จักานะแล้วก็แม่ก็ทําขนมมาให้ทุกวันมันชาติเลี้ยงตัวเองด้วยเลี้ยงเพื่อนด้วยแต่ว่ามาวันหนึ่งปรากฏขนมไม่มีพอถึงเวลาก็ใช้คนใช้ให้ไปรับขนมที่แม่แม่บอกมาบอกว่าขนมไม่มีท่านไม่เคยเห็นดิฉําว่าไม่มี มีแต่มีเฉยๆแัน,นึงบอกกับให้ให้คุใช่บอกว่าขนมนไม่มีก็เอาอยากจะกินขนมนไม่มีแม่ก็คิดในใจว่าลูกของเราเกิดเป็นลูกเจ้าต้องการอะไรก็ได้ทุกอย่างไม่เคยขัดข้องต่การขัดข้องของคนมนย่อนยังมีสักวันหนึ่งข้งหน้าจึงจะสอนลูกชายเพราว่าให้คําว่าไม่มีมันเป็นอย่างนี้ ยิ่งเอาถาดปเปล่าวางไปแล้วเอาถาดปเปล่าความทับเป็นเป็นฝาส่งให้คนใช้มาให้ลูกชายลูกชายจะได้รู้ว่าคําว่าไม่มีคือมันไม่มีจริงๆตอนนี้อาน,นิสงส์ที่พระนุษย์ท่านอธิษฐานไว้หลังจากการทําบุญว่าขอผลทานนี้ข้าพเจ้าทาํานี้ขอคําว่าไม่มีอย่ากใรกองข้าพเจ้า เป็นเ่าเป็นเหต mm ุใ hmm. ห <|th|> ้เทวดารักษาตัวเดือดร้อนถ้าวันนี้ถ้าพระอนุรุตไม่มีขนมกินเทวดารักษาตัวจะต้องหัวแตกเจ็ดเสี่ยงตายแน่เทวดาก็ต้องนั่งพิขนมทิพย์เข้าถาดว่าถึงวางลงกพป่วยขึ้นมากินทั้งหอมทั้งหวานน่าอร่อยก็เกิดขึ้นจริงก็หอมแล้วก็หวานอร่อยต่อมาเมื่อตอนเย็นทั้งกลับมาหาแม่ถามแม่ มาทุกวันนะแม่ไม่เคยประนีลูกเทวันนี้เลยแม่กระมว่าเพราะอะไรเพราะขนมไม่มีของแม่นั่นแหละมันอร่อยเหลือเกินที่หลังขอแม่ทำขนมไม่มีให้ทุกวันนะแม่เลยสบายเวลาลูกชายใช้คนใช้เอาขนมก็ถ่ายเปล่าวางเข้าเอาถาดเปล่าปิดเครื่องวูลให้เอช้แบกไปเป็นวันวันว่าเทวดาโอ้น,นั้นจะต้องทําขนมทุกวัน สบายไปเลยย่าโยงเหมือนกันวันนี้ทำบุญกันหลายอย่างคําว่าการะถิ่นตามที่ด็อกเตอร์ปัญญาประกาศบอกว่าต้องมีผ้าเป็นความจริงผ้าเนี่ยเป็นกระถินสรับอย่างอื่นเป็นบริวารอย่างเงินที่บรรดาท่านบริษัทให้มาแล้วต่อไปชาติหน้าก็จะมีเงินครับขั่งฐานะดีไม่น้อยกว่ามหาเศรษฐีทุกคนถ้าราเลยต้องเกิดนะ ต่การในสองการถวายผ้าเนื่องในการสังฆทานบุีกระถิ่นก็ตามเทวดาเคยถามพระพุทธเจ้า,ว,าว,ว่าการให้อะไรเชื่อว่าให้ผิวพัธุ์พระเจ้าบอกว่าการให้ผ้าผ่อนท้องส้นใบเป็นการให้ผิวพธุ์คำว่าให้ผิวพันธุ์หมายความให้ผิวพัธุ์สวยนั่นคือการถวายผ้าต่การในสามญาติโยมถวายพระพุทธรูปเมื่อเี้อย่ารืมว่าผิวสวยนะแต่ตัวเองอาจจะไม่สวยก็ได้ก็ท,ทรงนะ นีการถวายพระรูปถ้าเป็นเทวดาและเป็นนางฟ้าและวกมจะมีแสงสว่างมากถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนมีสวดทรงสวยมากเป็นวันนั้นว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมต้องการหนึ่งมีสวดทรงสวยได้แล้วแต่การนิสงมีผิวพรรณสวยก็ทำแล้วแต่การอนสามการมีทรัพย์สมบัติมากก็ทำแล้วแล้วของทุกอย่างที่ญาติโยมทำครบถ้วนทุกประการ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยของไม่ที่พานโดยตรงขอให้ทุกคนตั้งใจไว้อย่างนี้นะวัดชาตินี้ขอไปที่พานถ้าบังเอิญมันไปทิ่พานไม่ถึงก็ค้างที่พรมบ้างที่สวรรค์บ้างแล้วก็ยตีตัวต่อไปทิ่พานทันทีเมื่อหมดวาระตอนนี้ก็เห็จะเรียบร้อยแล้วนะ ญาติโยมตั้งใจถวายกษัตริย์นิยมนะ